อ้าวไปไหนหรอ
ขี่จักรยานออกกำลังกาย
ไม่ได้ออกกำลังกายมามันเหมือนจะไปคุยกับใครอะ
เยอะอีกแล้วว่ะ
งั้นเลิกไปเลย
พี่กดอะไรทั้งนั้นแหละถ้าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
มันคือการอยากจะไปไอ้นู่นไอ้นี่เขาอะ
เอา แล้วรถยนต์ล่ะ
รถยนต์มี4 ล้อก็แบ่งกันไปคนละ2หมีหนูอยากกินน้ำแข็งใสอะ แบบใส่น้ำแดงแล้วก็ใส่เฉาก๊วยอะ หมี เฮ้ยเหม่ออะไรเนี่ย
เมออะไรไม่ได้เมอ นั่งดูลูกค้าอยู่ขายของเนี่ย
มันเหมือนคิดถึงใครอะ
คิดถึงใครอะไรอ่ะ
ก็ที่เหม่อแล้วยิ้มอะ
มันยิ้มไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ มันแสดงออกว่าคิดถึงคนอื่นอยู่
เยอะว่ะ
งั้นก็เลิกไปเลย
มาแล้วใช่ไหม พูดเรื่องอะไรของเธอเหรอ
เมเมื่อกี้น้ำแข็งใสอร่อยมากเลยอะ เฮ้ย อ๋อมานั่งเงียบนี่มาดู TikTok ดูผู้หญิงเหรอดูผู้หญิงใส่บิกินี่เหรอ
มาเลื่อนมาพอดี
เฮ้ยมันหมกมุ่นเกินไปแล้วนะ
มาเลื่อนมาพอดีจริงๆเมื่อกี้เนี้ย
มาแอบนั่งดู TikTok เพิ่งรู้นะดูผู้หญิงอะ
อะไรวะเยอะว่ะ
งั้นเลิกกันไปเลย อ้าวไปไหนเหรอ
ขี่จักรยานออกกำลังกาย
ออกกำลังกายต้องมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ก็ไปดู GPS ไง
จะไปคุยกับใครอ่ะ
จะติดใครเผื่อจอยติดต่อมาไง
ไม่ได้ออกกำลังกายมามันเหมือนจะไปคุยกับใครอ่ะ
เยอะอีกแล้วว่ะ
งั้นเริ่มไปเลย
เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ยากใจ
เฮ้ยกด story หัวใจให้ผู้หญิงเหรอ
พี่กดอะไรทั้งนั้นแหละถ้าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ก็คนรู้จักกันไม่มีตรงไหนวะ
รู้ไหมการกด story หัวใจอ่ะมันคือการบอกรักมันคือการอยากจะไปไอ้นู่นไอ้นี่เขาอ่ะ
เอา ก็ใน TikTok พี่ยังกดหัวใจให้เขาได้เลย
ก็นี่มันในเฟซบุ๊ก
แล้วไงอ่ะพี่กดหัวใจให้ผู้ชายแสดงว่าพี่ก็รักผู้ชายอ่ะดิอยากซ้ำผู้ชายไง งี่เง่าอ่ะ
งั้นก็เลิกกันไปเลย
เออ เลิกก็เลิก ฮะ
งั้นไม่เลิกแล้วงั้นหย่ากันไปเลย
เอออย่าเป็นยาแล้วสมบัติเราจะแบ่งกันยังไง
ก็บ้านมี2 หลังก็แบ่งกันไปคนละ1 หลัง
แล้วรถยนต์ล่ะ
รถยนต์มี4 ล้อก็แบ่งกันไปคนละ2 ล้อ
แล้วลูกมีคนเดียวล่ะจะทำยังไง
ลูกมีคนเดียว งั้นก็มาทำเพิ่มงั้นก็มาทำเพิ่มงั้นก็มาทำเพิ่ม เร็วๆสิจะมาทำไหมจะได้จบๆกันไปรำคาญ
มันต้องอย่างนี้ มันวะ